นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีผืนเดียว สีครีมงาช้างนะคะ4 เม็ดค่ะ4 เม็ดก็คือ ลาย2 เม็ดนะคะ แล้วก็งาช้าง2 เม็ดค่ะ มีผืนเดียวค่ะ เดือนหนึ่ง ทำได้ผืนเดียวนะคะทำยากมากนะคะ ลายสร้อยดอกหมากนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ4 เม็ดค่ะผ้า4 เม็ดนะคะ เยอะมากเลยนะคะวันนี้ นะคะ กลุ่มทอผ้านะคะ ตั้งใจทำให้เรานะคะ นี่ลายดอกกุหลาบสวยมากๆเลยนะคะ ลายดอกกุหลาบ ผ้า4 เม็ดค่ะ ผ้า4 เม็ด ผ้าลาย2 เม็ดแล้วก็ ผ้าสี2 เม็ดค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักแม่สวยมานะคะ แม่สวยร้านไทยนิยมครามสวยค่ะ 0813804338 นะคะ ลายนี้ ก็สวยค่ะ อันนี้ดีไซน์ลายใหม่นะคะ คุณสมบัติของผ้าคามเรา ลายจะไม่ซ้ำกันนะคะ ลาย2ค่ะ สี2สวยมากเลยนะคะ สีมะเหมี่ยว สีมะเหมี่ยว ค่ะมีอยู่2ชุดค่ะเซตนี้ สีนี้ลายนี้มีอยู่2ชุดค่ะ สีมะเหมี่ยว มีอยู่2ชุดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาสวยมาเลยนะคะ เนี่ย สีมะเหมี่ยวค่ะ มีอยู่2ชุดเลยค่ะ2ชุด2ชุด นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวย 0813804338 ตัวนี้นางเอกนะคะ มีผืนเดียว มีผืนเดียว มีชิ้นเดียว ลายหางปลาวาฬนะคะ สีทองนะคะ ลายหางปลาวาฬสีทอง มีผืนเดียวชิ้นเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักมานะคะ หาไทยนิยมคามสวยนะคะ เรามีช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ 0813804338 ค่ะ